อ่าสุดยอดครับวันนี้เราก็ได้ไปเห็นการทำงานของพี่ออสนะฮะ พี่ออสโรตารี่
ยัง
ยังไอ้เหี้ยเอ้ยตัดตัดตัด
พี่ออสส้มตำวินเทจพัทยา
<laughs> ชิบหายพี่ออสส้มตำวินเทจพัทยานะครับก็ วันนี้ อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าเราจะไปหา น้องอยู่คนหนึ่ง
มือกีตาร์ตำนาน
ไม่ได้ตำนานเป็นมือกีตาร์ที่แบบว่าเอาง่ายเพลงเพลงในรายการเนี่ยมีน้องน้องถามกันมาเยอะว่าเพลงในรายการเนี่ยคือเพลงของใครเอามาจากไหนถามว่าเป็นเพลงเพลงที่ผมทำกับน้องคนนี้ที่จะเอาส้มตำมาให้เขาก็คือแป๊บ
อืม
มือกีตาร์ Sweetmullet นะฮะก็ก็วันนั้นก็ทำกัน คืนเดียวเสร็จเลย อ่าเพลงที่ได้ยินกันใน teaser ในรายการเนี่ยตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกโต๊ะอะไรเงี้ยก็คือเป็นเพลงที่เราทำกันแต่คือยังไม่เสร็จ แต่ว่าวันนี้ อยากให้ น้องมันมีพลังในการทำงานคือเอาง่ายอ่ะทำเพลงรายการกูให้เสร็จเฮ้ย <laughs> คือเอาง่ายคืออยู่ใกล้ๆกันก็เลยอยากจะให้ เมนูเนี้ย
ให้เขาชิม
ที่ทำให้เขาชิมจากพี่ออสนะครับขอเชิญพี่ออสนะครับผมมีเมนูอะไรเดี๋ยวไปดูเลยนี่
พี่ออสโรตารี่ครับพี่ออสโรตารี่
สวัสดีครับ
อันนี้คือ
ฝากฝากครับของเรียบร้อย
ฝากให้ ฝากให้น้องแป๊บ Sweetmullet พี่ออสอยากฝากอะไรให้น้องสองคนไหม
ก็ขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆด้วยกันรสชาติจัดจัดจ้านใหญ่ครับผม
ครับ
Enjoy
Enjoy
our food my food
อ่า yeah no yeah no yeah no
ส้มตำ ขอบคุณนะครับ
ก็ขอขอบคุณพี่ออสนะครับ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณมากครับพี่โอ๊ตครับพี่
ก็ขอให้ขายดิบขายดีนะครับ
สาธุสาธุขอบคุณครับ
ตรงนี้มีที่สำหรับพี่เสมอเดี๋ยวผมก็โอ๊ตเอง <laughs> ไม่ไม่แต่พี่พี่พี่โอเคมากอร่อยมากอ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคไป
เอา เตรียมตัวครับ รถกับข้าวครับรถกับข้าว
รถพุ่มพวงครับผมรถพุ่มพวง
รถกับข้าวครับ
รถกับข้าวครับผมอ่าคราวนี้เรามาถึงบ้านน้อง แป๊บ Sweetmullet นะฮะ ติ้งตองติ้งตอง โคตรปลอมโคตรปลอม
ไอ้เหี้ยเขาพี่อ่อนเอง
ติ้งตองติ้งตอง อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ แป๊บ Sweetmullet นะครับ
ครับ
ครับฉายาที่ทุกคนตั้งว่าน่าจะเป็นแบบ
แต่โจ๊ก
เออ เออแบรนด์ แบรนด์กรุ๊ปที่ทุกคนใฝ่ฝันถึง
เอ้ยเอาวางไว้นี่ก่อนจะได้อุ่นให้ร้อนอุ่นอุ่นให้มันร้อนอุ่นให้มันร้อน
อ่า อ่า อันนี้
วางให้ตรงข่มเทอร์โบ
อ่าตรงนี้คือ เอาง่ายๆ
ครับ
เป็นส้มตำที่เรา รังสรรค์มาจากพี่อะไรนะ
พี่ออส
พี่ออสที่มาจากพัทยา
อ่าฮะ
ออสส้มตำวินเทจพัทยา
ตอนเนี้ย ออสมามีเทสที่แบบ
นี่เอามาจากพัทยาเหรอพี่
ไม่คือให้แกมาทำ
เมื่อสามวันที่แล้วพี่
เฮ้ยไอ้เฮียวันวันนี้วันนี้ ตอนเนี้ยเราก็ไม่อยากจะแบ่งความสุขไว้คนเดียว
ครับผม
จริงๆถามว่าทำไมถึงเอามาฝากเอาเอามาฝากแป๊บนะครับก็จริงๆก็อย่างที่เกริ่นไว้ก็คือจริงๆอ่ะเพลงเอาเอา Control เนี่ย
เพลงรายการเพลงรายการ
เพลงเพลงรายการเนี่ย
ครับ
ทุกคนถามมาเยอะมาก
จริงเหรอพี่
ใช่
บอกเขาจ้างได้ครับ
สองสองคน <laughs> ไม่ไม่ไม่ถามมาเยอะมากเพลงของอะไรครับแล้วไปแกะเล่นอะไรเงี้ยถามว่าจริงๆอ่ะจริงๆเพลงวันนั้นอ่ะทำกันวันเดียวอย่างเงี้ย
คือจริงๆทำสองคนแหละครับกับกับพี่ชัดแต่ว่าพอได้ยินเสียงพี่ชัดเหลวๆแล้วผมก็เลยเรียกไอ้สองมาช่วยวางงานดีกว่า
ก็เลยก็เลยสอง
สร้างเสียงเลยเพราะว่าโทรดึกนะ
สอง เลยเป็นเพลงที่แบบว่าเฮ้ยมันค่อนข้างที่แบบติดหูเย้ดอติดหู
อ่า ครับ
ด้วยความที่เป็นกีตาร์เจ็ดสายอ่า
อ่า
เป็น signature ของเขาอยู่แล้ว ก็ตอนนี้คือที่เอามาให้เนี่ย
ครับ ค่าเพลง
ไม่
อ๋อ
ติดสินบน
ติดสินบนว่าไอเพลงที่เราทำเนี่ยจริงๆที่ฟังอ่ะฟังใน teaser ฟังในรายการยังไม่เสร็จนะฮะรอปลดล็อกปุ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมา ทำกับแป๊บอีกทีให้เสร็จ
อ่า ครับ
ผมอาจจะร้องเองก็ได้ เอาเอาโอ้ยอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยแต่จะดูก่อน
เอาแล้วแต่พี่อ่ะ ได้
เรียบร้อยชิบหายเลยทำไมเรียบร้อยก็ ฝากอาหารมื้อนี้
ขอบคุณมากครับ
นะครับผมแล้วก็อยากฝาก แป๊บช่วย รีวิวพี่เขา
โอ้ยได้เลยครับ
อะไรเงี้ยคืออย่างน้อยคนสู้ชีวิต
อ่า
ก็พี่คนนี้แบบเดี๋ยวเราก็
ยินดีช่วยเลยครับพี่
ส่งลิงก์ให้ก็คือกินให้อร่อย
ครับ
ก่อนกินก็ลอดขานิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวติดตามกันใน อี พี ต่อไปฮะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษก็ อยากจะให้ติดตามงานของ Sweetmullet ด้วยตอนนี้ก็มีอะไร
ก็เดี๋ยวเรา
มีอะไรฝากฝากไหมฝากไหม
ฝากนะครับฝากนะครับ
อ่าครับ
สอนกีตงกีตาร์อะไรเงี้ยอ่าอ่า
อ๋อ คือตอนนี้รับสอนออนไลน์ครับสอนทางซูมครับ
ทางไหนครับทางไหนครับเดี๋ยวขึ้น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 เลยครับขึ้นเลยอ่า
ทางทางทางซูม อ่าจริงๆติดต่อทางอ่า instragram ครับของผมครับ
อ่า ก็ไดเรกมา
อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้เนาะมันน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วมั้งครับ
ไดเรก อ่าได้อยู่แล้วก็
แล้วก็ ตอนนี้ผมทำเป็นสื่อการสอนออนไลน์อีกกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับในเว็บที่ชื่อว่า
อืม
Patreon สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Cover นะครับ
พาติออนอ่า
นะครับ
Patreon
ก็
เอส
ไปตามดูในเพจ
Patreon
Facebook ของ Cover ครับสะกดว่า เค โอ วี อี อาร์ อาร์
อืม
นะครับแล้วก็ Sweetmullet ก็เดี๋ยวรอล้วงจมูกแล้วได้ถ่าย เอ็ม วี แล้วครับ
ครับผมอ่า
ครับผม
เอาง่ายเดี๋ยวผมมีคอนเทนต์มันๆให้เขาเล่น
หรือว่าเชิญมาเป็นออกเป็นแขกรับเชิญ
นี่ไงเอาเอาไอ้แพงไปถ่ายสเก็ตไปนั่นนะ
ถ่ายสเก็ตข้ามเนี่ย
ไอ้รถพี่ลากไปไง
เฮ้ยเอามาดิฟแล้วให้เกาะเชือกไว้
ไอ้เหี้ยมันตายทำไงอะ
ผมก็อยู่บ้านสบาย
จุดพลุจุดพลุตุ้มตุ้ม
พบกันใหม่เทปหน้าฮะ
เฮ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ Infinite Media นะครับผม Infinite Media นะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของแป๊บ Sweetmullet นะฮะ
ครับผม
ครับ
ว่าจะมีเพลงอะไรตอนนี้มีแผ่นเสียงมาด้วย
อ่าใช่เออว่ะลืมได้ไง
อ่าแผ่นเสียงอ่านี่แผ่นเสียงมาอ่าฝากฝาก
ลืม เอ้ยไม่ได้เอามาโชว์
ฝากไม่ได้มาโชว์
ครับเป็นไวนิลก็ติดตามได้ทางเพจวง Sweetmullet ครับผม
อ่าครับผมวันนี้เรามีของขวัญอีกอย่างหนึ่งนอกจากส้มตำแล้ว
ได้เหรอ
ได้เหรอเฮ้ยไม่ได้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 
ออกได้เหรอ อ๋อจะหยิบเลยเนี่ย
ไม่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 
ไม่ไม่เราก็มี
มีของกำนันให้ครับแต่ต้อง
มีของกำนันอีกอย่างหนึ่ง
แต่ต้องเซ็นเซอร์ครับต้องเซ็นเซอร์
ของกำนันอีกอย่างหนึงครับ
ต้องต้องเซ็นเซอร์ครับต้องเซ็นเซอร์ครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณครับผม
ฝาก ฝากให้ตามด้วยครับ
ไม่
คือ
ได้ครับ
เอาไว้ล้างแผล
ไม่คืนนี้เพลงกูเสร็จแน่นอน โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาเอาคนต่อ